ครับสวัสดีครับนักศึกษาก็เจอกันอีกหนึ่งตอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำแอนิเมชันบน OpenToonz นะครับแต่วันนี้อาจารย์จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Lip Sync นะครับก็คือทำยังไงจะให้ตัวแอนิเมชันของเราเนี่ยครับมีการขยับปากตามเสียงที่เราได้ทำการบันทึกไว้นะครับแล้วที่เราไม่ต้องไปทำแอนิเมชันในการขยับปากนะครับทีละช็อตทีละช็อตนะกว่าจะเสร็จมันใช้เวลานานนะครับนั้นถ้าเราทำการบันทึกเสียงไว้แล้ว แล้วตัวการ์ตูนของเราเนี่ยสามารถที่จะฟังเสียงนะครับแล้วก็ขยับปากให้ตรงตามที่เราบันทึกเสียงไว้นะครับมันก็จะเป็นงานที่ง่ายสำหรับเรามากนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราลองทำดูนะครับซึ่งจะทำให้การทำแอนิเมชันเนี่ยมันดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำสื่อในการแนะนำพวกให้ข้อมูลต่างๆครับโดยที่มีคลิปแล้วก็มีตัวการ์ตูนเป็นตัวบรรยายเนื้อหาที่ว่ากำลังพูดเนี่ยนะครับเทคนิคอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับซึ่งการทำงานเนี่ยก็จะต้องใช้ปลั๊กอินสองตัวนะครับจะเรียกว่าเป็นปลั๊กอินหรือว่า add-on ก็ก็แล้วแต่นะครับตัวแรกก็คือตัว Auto Lip Sync นะครับซึ่งตัว OpenToonz เนี่ยจะต้องใช้ตัวโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์นะครับหรือจาก Google Class ของอาจารย์นะครับตัวที่สองก็จะเป็นตัวถอดรหัส เอ็ม พี อี จี นะครับอันนั้นก็จะใช้สำหรับการถอดรหัสไฟล์เสียงที่เป็น เอ็ม พี สาม นะครับเพื่อให้ตัว OpenToonz เนี่ยสามารถ analyze หรือวิเคราะห์เสียงจากไฟล์ เอ็ม พี สาม ได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่านะฮะก็อันดับแรกอาจารย์ได้เตรียมไฟล์สำหรับการติดตั้งเป็น Add-on สำหรับ OpenToonz ให้ไว้แล้วนะครับใน Classroom นะครับซึ่งจะอยู่ในหัวข้ออันนี้นะครับเทคนิคการทำ Lip Sync อัตโนมัตินะครับเมื่อเข้าไปก็จะมีไฟล์ตัวนี้นะครับมี lib มี ffmpeg แล้วก็ Rhubarb นะครับซึ่งตัว OpenToonz เนี่ยจะเขาเรียกว่าสนับสนุนตัว Add-on ตัวนี้นะครับตัว lib เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวไฟล์ drawing ครับที่อาจารย์เตรียมไว้ให้เพื่อพวกเราจะได้วาดรูปน้อยลงนะครับส่วนสองตัวที่จะต้องติดตั้งเพิ่มเข้าไปก็คือตัว ffmpeg กับตัว Rhubarb นะครับเดี๋ยวเราโหลดไฟล์แต่ละอันนะครับก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเนาะดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นตัววาดนะครับก็คืออาจารย์จะวาดรูปไว้ให้แล้วนะฮะนักศึกษาก็โหลดเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับซึ่งจะมีไฟล์ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับโอเคโหลดตัวที่หนึ่งก่อนครับเรียบร้อย ครับมาโหลดตัวที่สองนะครับก็คือ ffmpeg เดี๋ยวก็ต้อง Open New Window เอานะครับเพื่อให้ดาวน์โหลดง่ายๆหน่อย โอเค ตัวที่สามนะครับก็คือตัว Rhubarb นี่เราก็ดาวน์โหลดเช่นเคยนะครับ ตัวนี้จะใหญ่นิดนึงเนาะแปดสิบกว่าเมกก็อาจจะใช้เวลาในการโหลดนิดหน่อยนะครับ โอเค เอาละ อันนี้ก็ทำการ โหลดมาเรียบร้อยนะครับสามตัวนะครับ นี่นะหนึ่ง สอง สาม นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ทำการ สร้างโฟลเดอร์ย่อยๆขึ้นมาก่อน นะครับ ตั้งชื่อว่า lib เพื่อไม่ให้ไฟล์ปะปนกันเนาะโอเค นะครับก็จะมีสามตัวตัวที่หนึ่งก็คือ lip ซึ่งจะเป็นตัวไฟล์ที่อาจารย์วาด ตัว OpenToonz ให้แล้วนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็น MPEG นะฮะ decoder encoder ครับนี้จะมีประโยชน์ในการเข้ารหัสไฟล์ animation เป็น เอ็ม พี โฟร์ ด้วยตอนที่เรา export หรือตอนที่เรา render animation นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Rhubarb Lip Sync นะครับแบบอัตโนมัตินะครับโอเค ก็หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเราก็มาเตรียม ตัว โปรแกรมกัน นะครับ เดี๋ยวจะจะแนะนำสองช่วงนะครับช่วงแรกก็จะเป็นการโหลดเลเวลนะฮะ หรือการดึงภาพที่เราวาดไว้แล้วนะครับมาใช้งานนะครับ แล้วก็ช่วงที่สองก็จะเป็นการ ติดตั้งตัว add-on ทั้งสองตัวแล้วก็เริ่มทำการ lip sync นะครับ โอเค ครับอ่ะทีนี้ หลังจากที่เราเข้าตัวโปรแกรม OpenToonz มานะครับ อ่าเราก็ เหมือนเดิมนะครับเราก็ new scene ครับ new scene ขึ้นมาใหม่ ครับสมมติว่าอ่าผมตั้งชื่อว่า auto lip ครับ auto lip sync อ่ะ create scene นะครับ โอเคแป๊บนึงได้ตามนี้นะครับอ่ะทีนี้ เรามีไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่อาจารย์วาดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็คือไฟล์นี้นะไฟล์ lip นะครับไฟล์ชื่อ lip เดี๋ยวผม unzip ออกมานะครับ อ่านี่ครับ ก็จะมีไฟล์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่าห้าตัวนี้นะครับห้าตัวนี้จะเป็นไฟล์ drawing ที่ใช้กับตัว OpenToonz นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลบนี้ออกไปนะครับ อ่าแล้วจะมีอีกไฟล์หนึ่งที่ติดมาด้วยก็คือเป็นไฟล์ เขาเรียกว่ารูปทรงของปาก อันนี้นี่คือหัวใจอันหนึ่งเลยนะครับ คอนเซปต์ของ Auto Lip Sync ก็คือการที่เราจะต้องวาดปากขึ้นมา สิบ แบบตามนี้ นะครับสิบ แบบ ดูนะฮะถ้านับดูจะมีสิบอันใช่ไหมสิบแบบ แต่ว่าบางอันก็อาจจะใช้ซ้ำได้นะครับ ทีนี้หลักการทั้งมันก็คือ ตัว Rhubarb นะครับจะทำการวิเคราะห์ว่าเสียงที่เราพูดเนี่ยมันเป็นโทนไหน นะครับเช่นโทน A E นะครับ O U F นะครับก็จะมีการเม้มนะริมฝีปากนิดนึงหรือว่า L กระดกลิ้นนะครับหรือว่าปากที่เป็นตัว M ก็จะเม้มใช่ไหมครับ W Q อะไรเงี้ยครับหรือว่าตัวอักขระอื่น C D G K N นะครับแล้วก็ปากสุดท้ายก็คือปากที่อยู่ในสภาวะจุดนิ่งคือไม่ได้พูดอะไร นะฮะอันเนี้ย พอเราวาดเสร็จรูปทรงนี้แล้วนะครับตัว Rhubarb จะทำการ analyze เสียงแล้วก็เอาเฟรมเอาภาพเหล่านี้ไปวางในตำแหน่งที่ตรงกับเสียงอัตโนมัติ โอเคนะครับนี่เดี๋ยวเราก็ พักไว้ก่อนนะครับ อีกตัวจะเป็นเสียงที่ที่จะใช้อันนี้เป็นตัวอย่างนะทำการ บันทึกไว้แล้วแต่ว่าจะก็ใช้ text to speech นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อย
สวัสดีค่ะ ทราบไหมว่าแอนิเมชันหรือภาพเคลื่อนไหวคืออะไร
อ่านี่นะครับเป็นเสียงที่ทำการบันทึกมาล่วงหน้าครับมีความยาวประมาณ ยี่สิบ วินาที นะครับก็ถ้าทำแอนิเมชันให้ได้ ยี่สิบ วินาทีนี่ก็โหนานเหมือนกันนะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ด้วยเทคนิคนี้นะครับจะทำให้ได้แอนิเมชันแบบง่ายๆเลยนะครับโอเคตอนนี้เรา unzip ออกมาละนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บห้าไฟล์เนาะ นะครับ ทีนี้วิธีการนำเข้า ไฟล์ที่เป็นรูปวาดนะครับ เมื่อเราทำการ เข้ามาที่ OpenToonz แล้วนะครับที่ Timeline ครับที่เฟรมหนึ่งก็ได้ครับ ให้คลิกขวานะครับคลิกเมาส์ขวาลงไปที่คอลัมน์หนึ่งเฟรมที่หนึ่ง นะฮะเพื่อจะเริ่มวางณเฟรมนี้นะครับ แล้วก็เลือก Load Level อันนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นให้เราไปที่ที่ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับของผมก็จะเป็น ไอ ซี user นะครับ ดาวน์โหลด นะครับ ในดาวน์โหลดก็จะเป็น Lip ครับอันนี้นะครับ อ่านี่ครับก็จะเป็นไฟล์ห้าตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับให้ทำการโหลดทั้งห้าตัวนี้เข้ามาครับคลิกที่ตัวแรก กด shift คลิกอันที่ห้าเลยก็ได้นะครับหรือจะกด Control คลิกทีละอันครับอันนี้คือผมกด shift นะครับคลิกตัวที่หนึ่งแล้วก็กดปุ่ม shift ที่คีย์บอร์ดแล้วก็คลิกตัวที่ห้านะครับที่เป็นไฟล์ hip dot pli อันนี้คือไฟล์ของ OpenToonz นะครับเนี่ยฮะ .pli สังเกตนะครับ อพอเลือกค่าตัวนี้แล้วก็คลิกปุ่มโหลดด้านล่าง นะครับแล้วมันจะมีบางอันที่เกี่ยวข้องแล้วก็เลือก import เข้ามาเลยนะครับ import ทีนี้ ถ้ามันมีอะไรที่มันทับของเดิมมีอยู่แล้วก็อันนี้ผมขอเป็น ใช้ไฟล์ที่ มีอยู่แล้วก็เขียนทับนะครับก็เลือก overwrite นะครับ apply ปั๊บอ่านะครับ ส่วนเครื่องนักศึกษาจะไม่มีกรณีการเขียนทับแบบนี้ นะครับเพราะว่ายังไม่เคยทำเวิร์กช็อปตัวนี้มาก่อนเนาะแต่อาจารย์เนี่ยเคยวาดเป็นตัวอย่างให้แล้วมันก็เลยมีของเดิมอยู่นะครับนะก็เลยขึ้นเตือนว่าเขียนทับไหมเนาะอันนี้ของนักศึกษาก็จะไม่มีขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้มันก็จะดึงเข้ามาเลยครับ อ่ะโอเค นี่พอเราโหลดเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่า ภาพมันยังมีความไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าการ Import เข้ามานะครับเขาจะเรียง layer หรือ level เนี่ยไม่ตรงนัก นะฮะอาจจะเห็นว่าอันเนี้ยตาหายไปครับแต่ความจริงมีตาอยู่นะครับอยู่นี้แต่ว่าตาไปอยู่ข้างล่าง นะครับอ่าอันนี้เราก็ต้องทำการขยับมันใหม่โดยการย้ายเนาะย้ายตาไปไว้ข้างบนนะครับ ผมก็จะลาก layer ตรงขอบนี้ครับลากขึ้นไปให้อยู่เหนือส่วนที่เป็นศีรษะ ตามนี้ นะครับอ่าก็อาจจะตรงแล้วนะฮะ ส่วนเครื่องรักษาเนี่ย อาจจะต้องสลับมากกว่านี้ก็ได้นะครับเช่น เท้าอาจจะไปอยู่ด้านล่างนะครับหัวไปอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยนะครับก็จะต้องขยับ โอเคอันนี้คือตัวเลเวลที่วาดไปให้หรือภาพที่วาดไปให้นะครับตัวที่เราต้องทำก็คือปากตอนนี้ปากมันมีเฟรมเดียว นะครับมีเฟรมเดียวเท่านั้น นะฮะตัวนี้นะถ้าเกิดดูด้านขวาเนี่ยครับตัวนี้ มุมบนขวาเนาะอันนี้คือปาก นะครับที่มีอยู่หนึ่งเฟรมซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับภาพที่เราจะใช้เป็นแบบ นะครับ ภาพนี้มันอาจจะตรงกับ ภาพที่เราจะใช้ใน อาจจะเป็น A หรือ E นะฮะอาจจะเป็น E ก็ได้นะครับหรือจะเป็น A ก็ได้ นะครับ ใช้ได้สองอัน นะฮะ อ่านะครับโอเคฉะนั้นนี่เท่ากับว่าเรามีอยู่หนึ่งยังขาดอีกเก้านะครับเราต้องวาดเพิ่มอีกเก้าอันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับทีวิธีวาดเนี่ยเราจะไม่วาดลงในไทม์ไลน์ในนี้นะครับ นะฮะเราจะไม่วาดในนี้ในนี้เนี่ยเราจะให้ตัว add-on มัน generate frame ให้ นะครับแต่เราจะไปวาดใน level ที่อยู่ตรงนี้แทนนะครับอันนี้นะครับ วิธีการวาดก็คือเราก็ต้องมาคลิกนะครับคลิกตรงนี้ อันนี้นะฮะ นี่นะครับพอคลิกปั๊บเขาก็จะขึ้นมาเป็น นี่ครับ ภาพสำหรับ ใช้ ในคอลัมน์นั้นๆเท่านั้นจะไม่มีคอลัมน์อื่นขึ้นมาปนเลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็วาด ใน step ที่สอง นะครับ วาดใน step ที่สองนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการ อย่างนี้นะครับคือเนื่องจาก ภาพปัจจุบันเนี่ยผมจะขอใช้เป็น เป็น A อันนี้นะครับคือ A นะฮะ ถัดมาจะเป็น E ซึ่งปากจะเขาเรียกว่ามี ฟันมีอะไรโผล่ขึ้นมาเยอะหน่อยนึงนะครับ แล้วผมจะเพิ่มเป็นเฟรมถัดไป นะครับจะเพิ่มเป็นเฟรมถัดไป ปึ๊บ ผมก็จะมาคลิก นะครับตรงนี้ นะครับจากนั้นจะทำการเพิ่มเฟรมนะครับโดยการกด insert นะครับ คลิกก่อนนะครับแล้วกด insert นะครับเขาจะเพิ่มให้แบบนี้ นะครับหรือ Ctrl Z ก่อนเนาะถ้าเกิดนักศึกษาจะต้องการที่จะ copy อันนี้มาดัดแปลงเลยนะครับก็กด D นะครับก็คือ duplicate นะครับ นะฮะกดปุ่ม insert เพื่อแทรกหรือ นะครับคลิกแล้วกด D เพื่อทำการ duplicate นะครับเคสนี้ก็เอา duplicate ก็ได้นะครับเพราะว่ามันคล้ายๆกันเนาะ นะครับผมก็จะทำการดัดแปลงภาพนี้นะครับนี่ก็ซูมขึ้นมา ขยายให้ ใหญ่เพื่อจะได้วาดถนัดขึ้นนะครับจากนั้นก็ทำการ ทำปากให้ตรงกับ E ครับ E นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะทำการดัดแปลงยังไงนะครับผมก็กดเครื่องมือตัว C นะครับหรือเลือก Control Point นะครับขยับมันเช่นทำให้ปากกว้างขึ้น นะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีฟันงอกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมก็จะใช้ Polyline นะครับ Polyline อันนี้ก็จะเป็นฟันซี่ล่างของฮิปโปนะครับ โอเค ทีแล้วก็จัด อันนี้เป็นลิ้นให้คงอยู่เหมือนเดิม เอาละ ก็ ระบายสีนะครับ ให้ลิ้นส่วนฟันก็จะเป็นสีขาวซึ่งเราต้องเพิ่มเข้าไปใหม่เนาะซึ่งตอนนี้มันไม่มีสีขาวโอเค อันนี้ อ่าโอ้อันนี้ ขาดครับ โอเคระบายใหม่ ปึ๊บ อ่าอันนี้ก็คือปากที่เป็นตัว E นะฮะ นี่ครับต่อไปก็จะเป็น O นะครับ O อ่า O ก็อาจจะทำเหมือนเดิมนะครับซึ่ง O กับ U ในคล้ายกันแต่ว่า O ปากจะใหญ่กว่ากลมแล้วก็ใหญ่กว่าครับอ่ะก็ทำเหมือนเดิมก็ได้กดกด D นะครับ duplicate อ่าอันนี้เปลี่ยนเป็น O นะครับ สมมติว่า O ไม่มีฟันนะฮะ O ฟันจะหายไปก็ลบไปครับใช้ select ลบไป ครับ O นี้อาจจะ อ่าโอเคเดี๋ยวยุบ Control Point ทำให้เป็นทรงกลม หรือใกล้เคียงทรงกลมเนาะ อันนี้เราให้ รูปทรงปากส่วนบนนะครับ โค้งรับขึ้นนิดนึง โอเคอ่ะ ระบายสีนะครับ เอาละนะครับ ต่อไปก็เป็น U นะครับ U ก็ duplicate มาเลยกด D นะครับ อันนี้จะให้ปากที่เล็กลงนะครับ เล็กลง ส่วนว่านี่ผมก็ไม่เอา อันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าปากเล็กจะไม่เห็นลิ้นเนาะนะครับเราก็จะลด ให้เล็กลง ตัวที่ปากก็จะ รีเข้ามาอีก โอ้นี้เราอาจจะเพิ่มเส้นนะครับ ด้านล่างนิดนึงก็ได้นะครับ โอ้ ปรับเป็นสีดำนะครับ โอเคระบายสีนะครับ อันนี้คือปากโทน U นะครับ R U อ่าเอาละนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่า F นะครับ F นี่จะเม้มปากนิดหนึ่งนะครับเม้มปาก อ่าก็ ส่วนถ้าเกิดถ้าเราจะคัดลอกเฟรมก็ทำได้นะครับ เนื่องจากว่าตัว เลเวลที่เป็น U กับ O เนี่ยนะครับ มันมีการปรับ เรื่องของ ริมฝีปากบนไปแล้วนะครับ ก็อาจจะคัดลอกเฟรมนี้มา Ctrl C นะครับ คลิก Ctrl C มาคลิกตรงนี้ คลิกให้เห็นแค่แดงๆแบบนี้เนาะถ้าเกิดเรา Ctrl V เลยมันจะไปแทรกนะครับเห็นเป็นแดงๆแบบนี้ก็กด Ctrl V นะครับเขาก็จะคัดลอกมานะครับ เราก็จะให้เม้มปาก นะครับตามรูปนี้ นะฮะ อันนี้ก็จะไม่มี จะไม่เห็นลิ้นแล้วนะครับ จะไม่เห็นฟันด้วย นะครับแต่ตอนนี้เราจะทำการดัด โดย สมมติผมจะเพิ่มเฟรมเพิ่มตัวนี้เข้าไปครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเส้น ตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ครับแล้วก็ ระบายสี ปุ๊บ ครับอันนี้ก็จะเป็นปาก นะฮะส่ง F นะครับอ่ะเราได้ห้าแล้วต่อไปก็จะเป็น L นะครับ L อ่า L แล้วก็เหมือนเดิมเนาะเราก็ copy เอามาจากเฟรมหนึ่งเลยนะครับคลิก Ctrl C มาคลิกข้างล่างนะครับให้เป็นแบบนี้นะอ่าแล้วก็ Ctrl V นะครับอ่า L ลิ้นต้องวาดใหม่เนาะอ่าลิ้นต้องวาดใหม่ ปั๊บ โอเคผมก็จะวาดลิ้น นะครับ ให้เป็นแบบเหมือนลิ้นกระดก นะครับลืมไปสีดำ ปึ๊บ อ่านะฮะอ่านี่ก็ ระบายสี ช่องนี้ นะครับนี่ก็เป็น L นะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็น รูปทรง M นะฮะ M M เราก็ ใช้ อันแรกเดิมก็ได้ครับแต่เราไม่มี ไม่ต้องวาดปากที่ที่อยู่ส่วนล่างครับคลิก Ctrl V ครับ M นี่ก็คือ คือปากไม่ต้องอ้าเลยครับ นะฮะเหลือแค่นี้พอ ใช้ได้แล้วนี่คือ M ครับคือเมมปากอ่า ต่อไป ก็จะเป็น ตัว W ครับ W ครับ อันนี้ปากจะข้างบนจะเจอขึ้นเยอะหน่อยนะครับเราก็เอา เฟรมนี้ก็ได้ เนี่ยครับมาใช้หรือนี้ แต่จะยกข้างบนให้สูงขึ้นหน่อยนะครับ คลิก Ctrl C คลิกคลิกอีกทีหนึ่ง Ctrl V นะครับมันจะยกส่วนนี้นะครับให้สูงขึ้นอีกนิดนึง วืบ วืบ ดูทีเนาะ อันนี้จะต้อง ครับ ระบาย ปึ๊บ เลยนิด เอาละ นะครับ อันนี้เป็น W นะครับต่อไปก็จะเป็น C G K อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราใช้รูปทรงของเฟรมหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแต่จะยืดความกว้างของปากให้มากหน่อย Ctrl C เลื่อนลงมาเปิดคลิก คลิกอีกทีหนึ่ง Ctrl V ครับ ผมจะยืดส่วนนี้ให้ออกเยอะๆนะครับออกเยอะๆ ส่วนนี้ก็ เอาละ ระบายสี ปึ๊บนะครับ กลับมาถึงเฟรม นี้แหละนะครับ ภาพที่เก้าต่อไปภาพที่สิบนะครับสิบเดี๋ยวเราใช้เบอร์เจ็ดนะครับ Copy เลยครับคลิก Ctrl C เลื่อนลงมาคลิกข้างล่างนี่นะครับ คลิกให้เป็นรูปนี้อย่าลืมนะ อ่ะโอเค ได้ครบสิบอันแล้ว ครับ อ่านะครับตอนนี้เราก็ทำการเซฟ นะครับเซฟทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอาละอันนี้ก็เป็นการเตรียมเนาะเราจะเห็นว่า ในทางขวามือ นะครับ ช่องทางขวามือเนี่ยเราจะวาดได้ทั้งหมดสิบ step แล้วนะครับสิบ step แล้วนะครับขั้นต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการนำสิบ step นี้นะครับไปให้ตัว Add-on ทำการวิเคราะห์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามต่อในตอนถัดไปนะครับ